ซีรีส์นะครับที่จะมาเอาใจวัยรุ่นเหมือนกันอีกหลายเรื่อง
ในปีหน้าค่ะก็จะมีเรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือรุ่นพี่เดอะซีรีส์นี่ประกบคู่กันเลยนะคะ น้องกั้งกับเชอรีน
ครับ
เป็นไงน่ารักเนาะ
น่ารักน่ารัก
ใส่ชุดนักเรียนอีกแล้วอะ
แล้วก็มีน้องใหม่ด้วย
ใส่ชุดนักศึกษาด้วยอะเห็นแบบเด็กในเครื่องแบบนี้
<laughs> ใจเย็นป้า
อ๋อ <laughs> อุ้ยไม่น่าแสดงออกเลยอะโดนเลย วันนี้นะคะเรามีภาพการฟิตติ้งเสื้อผ้าของพวกเขาอาจจะมีชุดอื่นอีกมาให้ชมกันค่ะ
ครับ
เรียกว่าเอาใจสมาคมคนรักข้ามรุ่นกันโดยเฉพาะสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่จากทางช่องวันรุ่นพี่เดอะซีรีส์กับเรื่องราววุ่นๆของความรักสามไซส์ SML ที่รวมพลนักแสดงวัยรุ่นมาร่วมสร้างสีสันกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นคู่ของไซส์ S อย่างสาวต้าเหนิงกัญญาวี สาวหมวยสุดแซ่บจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น ที่จะมารับบทเป็นเบล รุ่นพี่ม.6 ที่ดันไปหลงรัก S น้องม.3 สุดป๊อปประจำโรงเรียน รับบทโดยนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ใส่กลิ้งอย่างนนท์ณนนท์นั่นเองค่ะ
Character เรื่องนี้ก็เป็นเด็กเนิร์ดครับผมวันๆก็เรียนอ่านการ์ตูนเล่นบอลบ้าง เล่นอินเทอร์เน็ตบ้าง แต่ไม่สนใจเรื่องความรักเลยครับ ก็จะโดนพี่เขามาจีบ แล้วก็แบบว่าเหมือนจะไม่สนใจเขาเลยเขาไม่อยากมีความรักในตอนนี้ครับ
ตอนแรกที่เหมือนได้บทมาหนูรู้สึกว่าหนูทำไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าเอ้ยหนูไม่น่าเล่นได้เพราะว่า ชีวิตจริงหนูคงไม่กล้าทำอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ดูแบบไกลตัวมากๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าพอได้แบบเอ้ยมันก็เป็นโอกาสในการที่แบบลองในเรื่องการแสดงก็เลยลองดูค่ะ
มากันที่รุ่นกลางไซส์ M ที่จะเป็นเรื่องราวความรักในรั้วมหาวิทยาลัยของเอมมารับบทโดยสาวเชอรีน ณจารี รุ่นน้องปีหนึ่งที่รักเจ้าแมวเหมียวแต่ด้านกลัวหมาชนิดฝังใจ ประกบคู่กับพอสรุ่นพี่ปีสี่สุดหล่อแสนอบอุ่น ประธานชมรมรักสัตว์ของคณะสัตวแพทย์ รับบทโดยหนุ่มกั้งวรกร ที่เรื่องนี้ทั้งคู่ก็จะต้องมาใกล้ชิดคลุกคลีกับน้องหมาน้องแมวตลอดทั้งเรื่อง และก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนั่นก็คืออุปสรรคใหญ่ของการแสดง
อยากจะโชว์แผลมากเลยคือ
เนี่ย
มีตอนหนึ่งที่แบบว่า
ฮะ
คือแรกๆก็เล่นกับแมวแมวก็ตะปบเบาๆไม่มีอะไรมากมีตอนหนึ่งอยากเล่นค่ะอยากอุ้มท่านี้
เลย เหรอ
โดนแมวถีบ <laughs> ถีบมาเป็นรอยเลยทีนี้เสร็จแล้วก็แพ้ขนแมวก็เลยพักไป
เออ เป็นภูมิแพ้ทั้งคู่ฮะคืออย่างกั้งเป็นคนแพ้อากาศแล้วก็แมวถ้าเล่นนานๆก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกัน
ค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ได้แบบว่าถึงขั้นจับไม่ได้อะไรขนาดนั้นเราแค่แบบเฮ้ยถ้าเล่นนานๆเนี่ยเดี๋ยวจะพังเอา
ฮะ ก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องความรักระหว่างหมากับแมวเนี่ยจะเข้ากันได้ยังไง
ใช่
ต้องติดตามครับผม
ครับผม
ส่วนคู่ของรุ่นใหญ่ไซส์ L นั้นจะเป็นนักแสดงคนไหนที่จะมารับบทนี้ ต้องรอติดตามกันให้ดี แต่ตอนนี้ขออุบเอาไว้ก่อนค่ะ
แอลคือใครครับ
แอลเฮ้ยบอกไม่ได้
เอาบอกไม่ได้เหรอ
เป็นความลับ
เฮ้ยลึกลับมากโอ้โหเป็นผู้หญิงมีความลับ
แน่นอนเฮ้ยรุ่นใหญ่เราต้องปิดบังไว้ก่อน
เราบอกไม่ได้เราอยากให้ทุกคนรู้ไงว่าจะเป็นใคร
ใช่ให้รอลุ้นด้วยกัน
ใช่ ต้องบอกเลยว่า SML นี่คือทุกคนต้องแบบว่ามี story ที่แบบสนุกแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นรอติดตามนะฮะเดี๋ยวจะได้รู้กันแน่นอนครับว่า
ค่ะกับ
L คือใครนะครับผม
ใช่
โห คิดถึงปีที่แล้วเลยอะที่เพิ่งใส่ชุดนักศึกษามา
ลูกเหรอ
เราสิคะ
<laughs> แหมปีที่แล้วไม่อายปากเลยเนาะ
ไม่อายเลย
<laughs> รุ่นพี่เดอะซีรีส์ครับเราคงจะได้ดูกันนะฮะต้นปีหน้านะฮะทางช่องวันของเรานี่แหละนะครับแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยว
ค่ะ
รายละเอียดต่างๆความเคลื่อนไหวต่างๆ
ค่ะ
ONEบันเทิงจัดให้
จัดให้อีก